ต่อมาเป็นข้อสอบ แพท หนึ่งมีนาห้าสิบเก้าครับบอกว่าอะไร บอกว่ากำหนดให้ R เป็นเซตของจำนวนจริง F คือฟังก์ชัน f เนี่ยเป็นสมาชิกของ r cross r แล้วเนาะแล้วก็ g ก็คือ r cross r ก็คือ r คูณ r เป็นฟังก์ชันโดยที่ f ไม่ x เห็นไหม fx บวกสามเท่ากับ x บวกสี่โอเค แล้วก็ f inverse og อะไรก็ไม่รู้ยาวมากเลยสำหรับ x ถ้า a เป็น range ของ gof เอาขีดเส้นใต้ครับ แสดงว่าเราต้องไปหา gof ถูกปะ B เป็น range ของ fog แสดงว่าเราต้องไปหา fog แล้ว A ลบ B เป็น subset ของช่วงในข้อใดโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา f ก่อนหา g แล้วก็มาประกอบกันนั่นเองโอเคป่ะ step แรกเราต้องหาอะไรครับเนี่ย f ไม่ x หา fx ใช้สูตรลัดเราได้เลยอ่ะลัดเลยนะ f ไม่ x คือ x บวกสามเท่ากับ x บวกสี่ f ไม่ x หา fx ระบบหรือต่างระบบเห็นไหมลัดได้ ระบบถูกไหมระบบคืออะไร invert หน้าลง x หลังระบบดาวหรือระบบพิเศษนั่นเอง ตัวนี้บวกสี่ก็บวกสี่รอไว้ invert เอา x ตั้งเราย้ายข้างคือลบสามโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ fx คือเท่าไหร่เนี่ย ลบสามบวกสี่ก็คือ x บวกหนึ่งนั่นเองนี่ไงเก็บไว้เห็นปะเร็วไหมเร็วโคตรบรรทัดเดียวเห็นไหม อ่าต่อมาครับโจทย์อยากได้อะไร f inverse ogx อ่า f inverse ครับ f inverse ก็ f inverse ไม่มีปัญหา เจอ o ปุ๊บผ่าวงเล็บครับแล้วก็ gx เท่ากับ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ fx fx ได้แล้วคือ x บวกหนึ่ง เห็นปะเราก็ค่อยๆหาไปโจทย์ให้อะไรก็หาไปไม่มีปัญหาลบ สาม เอ็กซ์ ครับลบสี่ โอเค f inverse แล้วก็ gx คูณเข้าไปครับเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองแล้วก็บวก สาม เอ็กซ์ ถูกป่ะ บวก สาม เอ็กซ์ แล้วก็ลบ สาม เอ็กซ์ อ่ะเขียนก่อนก็ได้เนาะแล้วก็ลบ สาม เอ็กซ์ ครับแล้วก็ลบสี่ ตรงนี้ก็จะเจ้ากันเห็นป่ะ เราก็จะได้อะไรเราก็จะได้ f inverse แล้วก็ gx แบบนี้ เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบสี่เฮ้ยคุณคุณไหมเราจะทำยังไงให้ไอตัวข้างหน้าหายไปจำได้ปะ จำกฎสลับรางรถไฟได้ไหม f inverse สี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมก็ไขว้มาครับไขว้มา อ่าไขว้เลยอ่ะพี่เบิร์ดไขว้ให้ดูโอ้ขอโทษเลื่อนเลื่อนได้ไหมกล้องไม่พลิกเนาะอ่ะ ไปไปกระแทกไอ้ไอ้ที่ตั้งกล้องอ่ะไขว้เลยครับไขว้เลยอ่ะถ้าจำไม่ได้พี่เบิร์ดเขียนให้หน่อยละกัน f Inverse สี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมไขว้มาครับไขว้มาก็จะเป็นอะไรครับ f สามเหลี่ยมเท่ากับสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะตรงข้ามกัน ถ้าเป็น inverse ออกมาก็จะเป็น f ถ้าเป็น f ออกมาก็เป็น f inverse แล้วไขว้มา โอเค ตัวนี้ก็ไขว้ไปครับไขว้ไป ก็จะได้เป็นอะไร ได้เป็น f ไอ้ก้อนนี้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบสี่ เท่ากับอะไร เท่ากับ gx นั่นเอง นี่ได้แหละ โอเค เคลียร์ป่ะ ง่ายไหมง่าย เห็นไหมสบายๆเลย เพราะฉะนั้นครับเราจะได้อะไรเนี่ย เราจะได้ gx แล้ว ดูนะ เราจะได้ gx แล้ว น้องบอกว่าได้ gx ได้ไง นี่ไงเรามี fx ถูกป่ะ f ติ๋มคืออะไร f ติ๋มคือติ๋มบวกหนึ่งถูกป่ะ f ไอ้ก้อนนี้ก็เป็นอะไรครับ ติ๋ม ลบสี่บวกหนึ่งอ่ะติ๋มบวกหนึ่งก็ได้เป็นตรงนี้ก็ได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองแล้วก็ลบสามนั่นเอง ได้ gx ออกมาแล้ว ปึ๊บ ตัวนี้คือ gx เรียบร้อย โอเคป่ะ ได้ fx ได้ gx แล้ว โจทย์อยากได้ range ของ gof ครับ เราก็ไปประกอบฟังก์ชัน gof กัน gofx เป็นไง g ก็คือ g ครับ go ปุ๊บผ่าวงเล็บเป็น fx แบบนี้ โอเค g คือ g ครับ fx คืออะไร fx คือ x บวกหนึ่ง แบบนี้ g ติ๋มคืออะไร g ติ๋มคือสามติ๋มกำลังสองลบสามถูกป่ะ ก็จะได้เป็นสามติ๋ม กำลังสองแล้วก็ลบสามโอเคป่ะ ตัวนี้ได้ g o f x โจทย์อยากได้อะไร โจทย์อยากได้ range ถูกไหม range คือค่า y ถูกป่ะ range คือค่า y แสดงว่าน้องดูครับตรงนี้ครับ g o f x เนี่ยมันคือ range แล้วมันคือค่า y ถูกป่ะ ตัวนี้คือค่า x น้องดูครับอะไรกำลังสองเนี่ยมันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องดูครับ x บวกหนึ่งกำลังสองเนี่ย ยังไงยังไงมันก็คือต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ถูกป่ะ แล้วมันลบสามทิ้งไป แสดงว่ายังไงเป็นค่าต่ำสุดค่า y ต่ำสุดก็คือเป็นได้ที่ลบสามถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ละครับ range ของ gof เนี่ยน้อยที่สุดเนี่ยคือลบสามก็คือปิดลบสามถึง infinity นั่นเอง จบครับ โอเค ไม่ต้องไป x term y อีกรอบหนึ่งแล้ว โอเคไหมตรงนี้เขาบอกว่า range ก็คืออะไรคือค่า a ได้เลย นี่คือ a โอเคป่ะ ต่อมาหาอะไรหา fogx ไม่งงเนาะ เพราะอะไรกำลังสองเนี่ยมากกว่าเท่ากับศูนย์ถ้าก้อนนี้เป็นศูนย์ มันก็จะเป็นลบสาม ถ้าก้อนนี้เป็นหนึ่ง มันก็จะเป็นศูนย์เห็นป่ะ มันก็จะน้อยที่สุดเนี่ยคือลบสามนั่นเอง โอเค สบายๆเนาะ ต่อไป fogx ครับ ก็จะเป็น f แล้วก็เจอ o ปุ๊บผ่าวงเล็บเป็น gx แบบนี้ f คือ f ครับ gx คืออะไร gx คือไอ้ก้อนนี้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองแล้วก็ลบสาม fx คืออะไร คือก้อนนี้ f ติ๋มคือติ๋มบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้น f ของไอ้ก้อนนี้ครับก็คือติ๋มบวกหนึ่งได้เลยเนาะลบสามบวกหนึ่งก็คือลบสองครับ fog คือตรงนี้ โอเค fogx คือตรงนี้ โจทย์อยากได้ range เหมือนกัน b คือ range เหมือนกัน range คือค่า y ถูกปะไอ้ตัวนี้มันก็คือค่า y อยู่แล้ว แล้วก็เหมือนเมื่อกี้ครับ อะไรกำลังสองก็มากกว่าเท่ากับศูนย์อยู่แล้ว ถูกปะแสดงว่าน้อยสุดก็คือลบสองนั่นเอง เราจะได้ว่าอะไร range ของ fog range ของ fog เนี่ย เราก็จะได้เป็นไงครับ มากกว่าเท่ากับลบสองก็คือปิดลบสองถึง infinity นั่นเอง โอเคป่ะ เคลียร์เนาะ เคลียร์เนาะ อ่า ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็คืออะไรครับ ตัวนี้ก็คือค่า b โอเค โจทย์อยากได้อะไร โจทย์อยากได้ a ลบ b ถือว่า a ลบ b เป็น subset ของในช่วงใด แล้วก็เขียนเส้นจำนวนก่อนก็ได้ครับ ลบสามถึงตี้ลบสองก็ขยับมาอีก อ่า แล้วดูเนาะ ไอตัวนี้คือ a ตัวนี้คือ b a ลบ a a ลบ b ก็คืออะไรครับ อยู่ใน a ไม่อยู่ใน b ก็คือแสดงว่าจะได้ช่วงนี้นั่นเอง โอเค ก็จะได้ปิดลบสามถึงลบสองเปิดถูกป่ะ ต้องเปิดเพราะว่า b เนี่ยมันมีลบสองโอเคป่ะ เราก็จะได้ปิดลบสามถึงลบสองเปิดนั่นเอง เขาถามว่าอยู่ในหรือว่าเป็นสับเซตในช่วงในข้อใดก็คือตรงข้อไหนครับ ปิดลบสามถึงลบสองเปิด ข้อไหน ข้อหนึ่งผิด สองผิด สามผิด สี่ใช่ไหมสี่ถูกครับ ตอบข้อสี่ เอาสี่นึงเขียนดีกว่า ชัดกว่า ตอบข้อสี่ครับผม เพราะว่านี่ไงมีลบสามลบสองก็อยู่นี่ โอเคป่ะ ไอ้นี่ไม่อยู่ถูกป่ะ ลบสี่อยู่แต่ว่าเป็นไงครับลบสองไม่อยู่ถูกป่ะลบสองต้องไปอีก โอเค สบายๆเนาะ ตอบข้อสี่นั่นเอง เอามาลุยกันอีกหนึ่งข้อครับผม ข้อต่อไปเป็นข้อสอบแพทหนึ่งมีนาห้าสิบเก้าครับ ข้อนี้จะเป็นข้อสุดท้ายของซีรีส์ Magic Math หรือว่าซีรีส์สูตรลัดคณิตศาสตร์ม.ปลายเนาะเรื่องฟังก์ชันเนาะเรื่องฟังก์ชัน จะเป็นข้อสุดท้ายและบอกเลยว่าโหเดินทางกันมายาวนานเนาะสูตรลัดมหาศาลถูกป่ะอ่ะพี่เบิร์ดจะทำลัดให้ดูเลยนะ วิธีจริงน้องคงทำเป็นกันทุกคนแล้วแหละอ่ะมาดูกันครับ ค่อยๆดูกำหนดให้ R เป็นเซตของจำนวนจริง f เป็นฟังก์ชันซึ่งมีโดเมน range เป็นสับเซตของจำนวนจริง ก็คือมันเป็นสับเซตของจำนวนจริง ว่ากันอีกทีหนึ่ง G R ไป R โดยที่ G ตรงนี้ถูกป่ะ แล้วเขามี fog มาให้ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง G ไม่ x เราหา gx ก่อนได้ไหมตัวนี้เป็น gx บวกหนึ่งพี่เบิร์ดขอสลับเป็นแบบนี้ได้เลย โอเคป่ะ ตัวนี้ก็คืออะไรครับ x คูณด้วย x บวกสอง แบบนี้ถูกป่ะพี่เบิร์ดหา gx เลย g ไม่ x หา gx ระบบถูกป่ะระบบพิเศษคืออะไรครับ invert หน้าลง x หลัง ใครจะเอากระจายเข้าไปก่อนก็ได้นะไม่เป็นไรแต่พี่บอกว่าพี่ไม่อยากกระจายและการเสียเวลา เราก็เลยบอกว่าเป็นอะไรครับ invert คือเอา x ตั้งแล้วย้ายข้างตัวนี้มีลบหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับเปิดวงเล็บไว้แล้วก็บวกสองถูกป่ะก็คือ x ลบหนึ่งแล้วก็บวกสองนั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ได้ gx ออกมาแล้วครับตัวนี้เป็น x ลบหนึ่งตัวนี้ลบกันก็คือลบหนึ่งบวกสองคือบวกหนึ่งก็จะได้เป็นอะไรครับ x ลบหนึ่งคูณด้วย x บวกหนึ่ง โอเคป่ะเราก็จะได้ gx ออกมาคือ x กำลังสองลบหนึ่งจริงๆไม่ต้องเขียนละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะโอเคป่ะมันมันคิดในใจมันคำนวณได้เลยเนาะโอเคแต่เขียนให้ดูแล้วกัน gx ได้ตัวนี้ออกมา โอเค นี่มี fog แล้วมี gx อยู่แล้วฟอร์มอะไรครับฟอร์มสองกับฟอร์มสามถูกไหมจำได้ไหมตัวเล็กอยู่ซ้ายตัวใหญ่อยู่ขวาตัวหน้าจับเท่าตรงหลังเอาใส่โย่ <laughs> เอามาตัวเล็กอยู่ซ้ายครับตัวเล็กอยู่ซ้ายอ่ะพี่เบิร์ดก็อยู่ซ้าย ตัวเล็กอยู่ซ้ายตัวใหญ่อยู่ขวา x กำลังสองบวกหนึ่งตรงหน้าจับเท่าอันนี้ตรงอะไรครับตรงหลังถูกป่ะตรงหลังเอาใส่หมายความว่า invert ไปใส่ตัวข้างหลังนั่นเอง โอเค invert คือตัวนี้คือกำลังสองบวกหนึ่งถูกป่ะ รอไว้โอเคแล้วมันก็จะออกมาเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือ fx นั่นเอง โอเคไหม invert คือเอา x ตั้งครับแล้วย้ายข้าง ลบหนึ่งย้ายมาบวกหนึ่ง กำลังสองก็ถอดรากที่สองโอเค อ่ะเพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ fx ออกมา ยกกำลังสองรูทหลุดไปข้างในเหลือ x บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งก็กลายเป็น x บวกสองนั่นเอง โอเคไหมแล้วก็มีเงื่อนไขครับ x ก็ต้องมากกว่าเท่ากับเท่าไหร่ลบหนึ่งนั่นเอง โอเคป่ะเพราะว่าในรูทติดลบไม่ได้ ได้ fx เรียบร้อย ปึ๊บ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 นี่เรียบร้อยครับอันนี้คือเงื่อนไข เคลียร์เนาะสบายสบายเอามาต่อครับ <laughs> มาดูกอไก่ครับกอไก่บอกว่า gofx เท่ากับ fogx เป็นเซตว่างอ่ะเรามาดูกันก่อนหากอไก่เอาอีกสีหนึ่งไหม สีหนึ่งดีกว่า กอไก่ gofx เท่ากับ fogx เป็นเซตว่างแสดงว่ามันจะต้องหาค่า x ไม่ได้ถูกป่ะอ่ะพี่เบิร์ดก็บอกว่าอ๋อ g ก็คือ g ครับ fx ก็เปิดวงเล็บผ่าไป f เจอ o ปุ๊บผ่าวงเล็บไป gx แบบนี้โอเค g คือ g ครับ fx คือ x บวกสอง แบบนี้ f คือ f ครับ gx ก็คือ x กำลังสองลบหนึ่ง อ่า g ติ๋มคือติ๋มกำลังสองลบหนึ่งถูกป่ะ g ไอ้ก้อนนี้ก็เป็นไอ้ก้อนนี้กำลังสองลบหนึ่ง ติ๋มกำลังสองลบหนึ่งนี่ fx คือแบบนี้ f ติ๋มคือติ๋มบวกสองอ่าก็จะได้ติ๋ม บวกสอง โอเค ได้อะไรครับกระจายเลย x กำลังสองบวก สี่ x บวกสี่ลบหนึ่งเป็นบวกสาม ตัวนี้ก็เป็น x กำลังสองแล้วก็บวกหนึ่ง x กำลังสองเจ้ากัน ก็จะได้เป็น สี่ x เท่ากับเท่าไหร่ย้ายมาก็คือลบสอง x ก็จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสองนั่นเอง โอเคป่ะ x เป็นลบหนึ่งส่วนสองแสดงว่าหาค่าได้ เมื่อหาค่าได้เขาบอกว่าอะไรครับนี่ไง เป็นเซตว่างจริงไหมก็ไม่จริงก็ผิดไงก็ไก่ผิด โอเค แล้วเงื่อนไขตัวนี้ก็คืออะไรครับเป็น f(x) เมื่อ x มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันคือลบศูนย์จุดห้ามากกว่าเท่ากับลบหนึ่งก็จริงอยู่แล้วโอเคป่ะต่อไปขอไข่ ขอไข่บอกว่า g o f x บวกหนึ่งมากกว่าเท่ากับศูนย์สำหรับทุกๆจำนวนจริงที่ x มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งก็คือเงื่อนไขไอ้ตรงนี้นั่นแหละโอเคป่ะอ่ะ g o f g o f x ครับ บวกหนึ่งมากกว่าเท่ากับศูนย์อ่ะ g ก็คือ g f x เปิดผ่าวงเล็บไป มากกว่าเท่ากับย้ายหนึ่งไปลบก็เป็นลบหนึ่งแบบนี้ โอเค อ่ะเอาสีหนึ่งเขียนให้ อันนี้คือขอไข่เนาะ เมื่อกี้เราหามาแล้วนี่ g f x ถูกป่ะ g ของ f x ก็จะได้เป็นอะไรครับเนี่ย อ่าอ่าไม่เอาแล้วกันเนาะ g ก็คือ g อ่า f x คือตรงนี้เห็นไหม x บวกสอง ได้เป็นตัวนี้ มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งแบบนี้ โอเค g ติ๋มเป็นติ๋ม กำลังสองลบหนึ่งก็เป็นตัวนี้ติ๋มอ่าเขียนให้เลยก็แล้วกันนะ ติ๋มกำลังสองลบหนึ่ง มากกว่าเท่ากับลบหนึ่ง โอเค ตัวนี้มันก็จะเจ้ากันลบหนึ่งกับลบหนึ่งก็จะเจ้ากันกลายเป็น x บวกสอง กำลังสองมากกว่าเท่ากับศูนย์ โอเคป่ะไอที่เขาต้องบอกตรงนี้ fx ก็คือตรงนี้ครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อตัวนี้เงื่อนไขมันก็คือ x ต้องมากกว่าเท่ากับลบหนึ่งนะ ถูกป่ะมันถึงจะใช้เงื่อนไขตรง fx ตรงนี้ได้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นครับ x บวกสอง ยกกำลังสองมากกว่าเท่ากับศูนย์เป็นจริงไหมเป็นจริงถูกป่ะเป็นจริงที่ทุกกรณีเลยก็เป็นจำนวนจริงได้เลยครับ เนี่ยเป็นจริงครับ เป็นจริงเสมอ เมื่อเป็นจริงเสมอเขาบอกว่าสำหรับทุกๆจำนวนจริงเมื่อ x มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งก็จริงครับผมโอเคป่ะเพราะว่ามันเป็นจริงอะไรกำลังสองก็มากกว่าเท่ากับศูนย์ถูกไหม อะไร ยกกำลังสอง มากกว่าเท่ากับศูนย์โอเคเพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ถูกครับผมต่อมาข้อควาย คอควายบอกว่า f บวก gx มากกว่าเท่ากับหนึ่งไอ้ตัวนี้คืออะไรตัวนี้ถ้าเราแจกไปมันก็คือ fx บวก gx ถูกปะ มากกว่าเท่ากับหนึ่งแบบนี้ถูกปะอ่ะพี่เบิร์ดลอกมาข้างล่างนะ มันคือ fx บวก gx มากกว่าเท่ากับหนึ่ง โอเค แล้วเขามีเงื่อนไขอะไรสำหรับทุกๆจำนวนจริงที่ x มากกว่าเท่ากับลบหนึ่งก็คือมันคือในรูทนั่นแหละโอเคป่ะ โอเคก็คือเขาบอกว่าเฮ้ย x มันต้องมากกว่าเท่ากับลบหนึ่งของฟังก์ชัน fx นั่นเองเคลียร์เนาะ fx คือ x บวกสอง gx คือ x กำลังสองลบหนึ่ง มากกว่าเท่ากับหนึ่ง รวมกันเลยครับเป็น x กำลังสองครับบวก x ตอนนี้เหลืออะไรครับบวกสองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งคือศูนย์ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเหลือตรงนี้ ดึง x ออกมากลายเป็น x คูณด้วย x บวกหนึ่ง มากกว่าเท่ากับศูนย์ โอเคป่ะ อ่า ค่าวิกฤตคืออะไรค่าวิกฤตคือลบหนึ่งกับศูนย์ช่วงปิดทั้งคู่ บวกลบบวกมากกว่าตอบช่วงบวกครับ โอเคป่ะ แล้วเขาบอกว่าอะไรครับโจทย์บอกว่าสำหรับ ทุกจำนวนจริงเฮ้ยมันจริงไหมสำหรับทุกจำนวนจริงจริงไหม ไม่จริงถูกป่ะเพราะว่าตรงนี้มันยังเหลือช่องว่างอยู่เพราะฉะนั้น ไม่ใช่จำนวนจริงถูกป่ะ ไม่ใช่ r ไม่ใช่ r ปุ๊บเป็นไงคอควายผิดไหมผิดครับ โอเค เคลียร์ป่ะคอควายก็เลยผิดนั่นเอง อย่างขอไข่เนี่ยครับมันเป็นมันเป็นจริงเสมอเลยก็คือสำหรับทุกๆจำนวนจริงขอไข่มันก็เลยถูก แต่คอควายมันไม่ใช่จำนวนจริงเห็นป่ะมันมีช่องว่างตรงนี้ที่มันไม่มีคำตอบอยู่เมื่อตรงนี้ไม่มีคำตอบปุ๊บมันก็คือไม่ใช่จำนวนจริงนั่นเองไม่ใช่จำนวนจริงคอควายก็เลยผิดนั่นเองครับโอเคเพราะฉะนั้นตอบอะไรตอบข้อขอถูกเพียงข้อเดียวตอบข้อสองครับ โอเคป่ะสรุปเรียบร้อยอ่าเรื่องฟังก์ชันกับซีรีส์สูตรลัดคณิตศาสตร์ม.ปลายคณิตศาสตร์คีรัตขั้นเทพนิ่มดีใจมากเลยจบจบอีกซีรีส์หนึ่งแล้วโอเคว่าจบอีกเรื่องหนึ่งแล้ว Magic Math by พี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ดเน้นย้ำไปเสมอแล้วว่าทุกสูตรลัดเนี่ยมาจากวิธีจริง วิธีลัดที่ดีที่สุดก็คือจำได้แล้วก็เอาไปใช้ได้เป็นนั่นเองโอเคเนาะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนครับพี่เบิร์ดโชว์ให้ดูแล้วว่าสูตรลัดเนี่ยใช้ในข้อสอบปัจจุบันข้อสอบ PAT หนึ่งได้สบายมากๆเลยโอเคป่ะเข้าใจเนาะว่ามันใช้ได้ตั้งแต่แบบฝึกหัดข้อสอบข้อสอบ เอ็น เก่าข้อสอบสมัยใหม่โดยเฉพาะข้อสอบ PAT หนึ่งก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ขอให้เราเข้าใจหลักการกระบวนการของมันละกันสำหรับน้องๆที่มีเพื่อนที่เขาไม่มีกำลังเรียนกวดวิชาก็เรียนเชิญมาเรียนตรงนี้ได้เลยเนาะก็ลองดูเนื้อหาความรู้ก็แชร์ไปแบ่งปันไปให้กับน้องๆทุกคนได้เลยครับพี่ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนขอให้น้องๆทุกคนสุขสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดที่ปรารถนาครับแล้วพบกันใหม่ในเรื่องถัดไปในบทหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับผม จบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝาก ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆ น้องๆ อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งๆ เพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่ มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันที น้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องอ่าพี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน ขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้ เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอก ไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆ นึกถึงเต่าครับ ขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่า แล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับ ขอให้มีความสุขในทุกวันครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ